อ่ะ มีประเด็นต่อเนื่องนำเสนอไปหลังจากตำรวจไปจับกุมหกคน เครือข่ายเว็บพนันสายเปย์หกเก้า แล้วมีการพาดพิงซักทอดไปถึงตำรวจระดับผู้กำกับการ เมื่อวานนี้ ก็ไปดันว่ามีคำสั่งย้าย ผู้กำกับโรงพักบ่อวินจังหวัดชลบุรี ให้ไปปฏิบัติราชการที่สปภ.ศูนย์ปฏิบัติการภูธรชลบุรี ขาดจากตำแหน่งเดิม สาระสำคัญพร้อมกับตั้งกรรมการสอบด้วยเป็นเพราะว่า จากการสอบปากคำแล้วก็ตรวจสอบหลักฐานปรากฏว่า มันมีข้อมูลเรื่องการส่งไลน์
คือไลน์เนี่ยแชทเลยนะคะว่าทางผู้กำกับสภ.บ่อวินพันตำรวจเอกพันดาวดำขำเนี่ยสรุปยอดเงินจากเว็บพนันสายเปย์หกเก้าคุยกับผู้ต้องหาเลยระหว่างผู้กำกับกับผู้ต้องหามีหลักฐานทางแชทไลน์แล้วก็มีหลักฐานการโอนแบ่งกำไรเข้าบัญชีพันตำรวจเอกพันดาวด้วยค่ะ
โอ้โหนี่ เรื่องใหญ่นะตั้งกรรมการสอบสวนต่อด้วย
ค่ะ
นอกเหนือจากการดำเนินคดีเพราะมีการไปแจ้งความแล้ว
ใช่
กับตำรวจเพชรเกษมเมื่อวานก็มีทั้ง